คุณได้คู่รักคุณได้คู่รักก็ไปดูจิตของคุณสิ ว่าจิตของคุณเนี่ย ราบเรียบไหมล่ะ คนมีคู่รักนี่จิตราบเรียบไหม โยม
ไม่
คนมีคู่รักใหม่ๆจิตราบเรียบไหม เห็นไหม ภาวะจิตมันเสียภาวะจิตมันร้อนรุ่ม เห็นไหม หรือได้แต่งงานได้คู่ชีวิตมา คนธรรมดาสามัญโอ้ได้เรามีคู่แล้วมีคู่ แต่ มองใน <coughs> ฐานะของอริย วินัยสำนวนเนี่ย โอ้โห
ตัวใหญ่
เพิ่มปัญหาหนักปัญหาร้อนปัญหาเจ็บปวดทุกข์ทรมานเยอะแยะนั่นคุณเสีย คือจิตคุณเสียความอิสระไง ภาวะเบาโล่งโปร่งมันหมดไปไงมันหมดไปแล้วจริงหรือไม่จริงอ่ะ แล้วก็อดไม่จะมีไม่ได้ใช่ไหม มันต้องมี <laughs> มากว่าจะรู้อย่างนี้ได้โอ้ตั้งนานอยู่ รู้ มันก็เลย โอ้มันเรื่องอะไร กายของเราจิตของเราทำไมจะต้องไป <coughs> ตกเป็นทาสสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มัน แบบนั้นแหละ ก็เลย จะมามองว่าอาตมาแหมเชื่อพระพุทธเจ้าเถอะ จะได้เบา จะได้ง่าย ต้นทุนชีวิตจะได้ต่ำๆอาตมาก็เลยมีอุดมคติอยากอยู่แบบต้นทุนต่ำๆอยู่ ไม่อยากอยู่แบบต้นทุนสูง คือ ต้นทุนสูงนี่มัน อาตมามองเห็นว่า มันเป็นหัวเชื้อ หัวเชื้อของสมุทัย หัวเชื้อของเหตุที่มันจะนั่นไปเยอะแยะเลย มันต้องกลัวอยู่ กลัว ผู้อื่นไม่กลัว ก็ช่างเขา อาตมามันกลัว ถ้าหากว่า ไม่กลัวเนี่ย ไปหลงเพลินกับเขา อยากได้อยากมีกับเขา อย่างนั้นอย่างนี้ตามกระแสค่า นิยมสังคมนิยม มันก็เลยว่าอ้าวคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ละทิ้งแล้วเลย ที่พระองค์ทรงตรัสว่าคุณไปรักโคคุณก็ทุกเรื่องโคคุณรักเกวียนคุณก็ทุกเกวียน คุณมีลูกคุณก็ทุกข์เพราะลูกคุณมีทรัพย์คุณก็ทุกข์เพราะทรัพย์คุณมียศมีตำแหน่งก็ทุกข์เพราะยศตำแหน่ง พุทธองค์ตรัสอย่างนี้เตือนอย่างนี้แล้วเรา ไม่เชื่อเหรอ เราไม่เห็นด้วยเหรอ เราไม่เชื่อหรือเราไม่เห็นด้วยเหรอ ใช่ไหม อาตมาว่าอาตมาเห็น <laughs> แนวนี้ โยมอาตมาเห็นแนวนี้ว่า เป็นหนทางแห่ง คำสอนของพระพุทธเจ้าแท้แน่จริงเลย ไอ้อย่างอื่นมันก็ เป็นส่วน สงเคราะห์ไป สงเคราะห์ ก็ดีแบบสงเคราะห์ แต่มันไม่มีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด จริงไหม โครงการพระเจ้าอยู่หัวนี่ จะรัชกาลที่9รัชกาลที่10เนี่ย มีที่สุดไหม มีที่สิ้นสุดไหมโยม โครงการของนายกรัฐมนตรี จะสมัยไหน รัฐบาลใดนี่มีที่สิ้นสุดไหม ไม่มี
โครงการต่อเนื่อง
ให้ตายสัก
โครงการต่อเนื่อง
500 ชาติก็ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าใครเลือกเดินแนวทางพระพุทธเจ้ามีที่สิ้นสุด เราจะว่ายังไง ถ้าเลือกเดินถ้าใจถึงนั้นมีอุดมการณ์ อย่างแท้แน่จริงแนวพระพุทธเจ้ามีที่สิ้นสุด เพราะมันจะเห็นว่า โอ้นั่นมัน สัตว์ร้ายโอ้นั่นมัน <coughs> ร้อนโอ้นั่นมันเชื้อโรคโอ้นั่นมัน อันตราย เรามาว่า ถ้าคนไม่ <coughs> มีทัศนคติอย่างนี้แล้วเนี่ย ธรรมะขั้นพื้นฐานเอาไม่อยู่หรอกเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ คำว่าเอาไม่อยู่หมายถึงว่า มัน เห็นคุณค่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ด้อยไป เห็นว่า ทางโลกิยะ <coughs> หรือทางโลกธรรมทั้ง8ประการทาง มายาลวงโลกเนี่ยมันอร่อยกว่าเพลินกว่าสนุกกว่าน่าสนใจกว่าดีกว่า แนวพระพุทธเจ้าเซ็ง เบื่อเหลือเกิน <laughs> คน สอนแบบพุทธเจ้าไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ให้หลงไหลอะไร มันจะมีรสชาติอะไร มันก็ถูกของเขาเนี่ย นี่ <laughs> ไม่ไปอีกแล้วเนาะ
พอได้ยินเจ้าค่ะ
ฮะ
พอได้ยินเจ้าค่ะ
พอได้ยินแล้ว เสียงอาตมามันดี เนี่ยอาตมาพูดธรรมะแล้วมันเห็นโยม
ทำให้ตั้งใจฟังพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ทำให้ตั้งใจ
ต้องพยายามตั้งใจฟัง
เนี่ยฟังไปเถอะเดี๋ยวพอสักพักลืมอีกแล้วพอถามอีกลืมอีกแล้ว เพราะอะไรเพราะทัศนะมันไม่ฝังลึกไง ไม่ฝังลึกในจิตสำนึกส่วนลึกเนี่ยมันรู้ผ่านๆไม่ได้ไปย้ำต่อเหมือนก็ว่า <laughs> เจอเมล็ดพืชพันธุ์ดีๆไม่เอาไปขยายต่อ เจอเมล็ดพืชพันธุ์ดีๆไปวางไว้ <laughs> ก็เลยเน่าหมดเลย นะไม่เอาไปขยายต่อนั้น โยมเจอคำพูดอะไรดีๆของพระรูปไหนองค์ใดเนี่ย ต้องจดไว้ จำไว้ ไป ขยายต่อ แล้วมันจะจำแม่น อาตมาเนี่ยเป็นนักจด สมุดที่อาตมาจดบันทึกเนี่ยโอ้โห16-17 เล่มมันคิดดูสิเล่มขนาดนี้นี่16-17 เล่มอาตมาจด มันก็เลยคิดได้อะไร รีบเขียน นึกอะไรได้รีบเขียน ไม่ไว้ใจว่าเดี๋ยวเราจะลืม มันก็เลย นี่เป็นอุดมคติที่อาตมาได้
สมัยใหม่นี้เขามี memory เอาไว้ เวลาเราฟังธรรมะในมือถือสอง จะมี memory ของเราแล้วเราก็จะบันทึกเอาไว้เป็นความทรงจำเก็บบันทึกตรงนั้นตรงนั้นไว้ อันนี้ก็มี memory ส่งออกมาจาก ซิมการ์ดสมัยนี้ก็มีอย่างนี้เจ้าค่ะ
ใช่
แล้วเวลานั้นเราก็บันทึกดาวน์โหลดเก็บไว้เก็บไว้
นั่นก็ดีอย่างนั้นแต่อาตมาสมาทานชั่วชีวิตนี้อาตมาจะไม่เอาสื่อเหล่านี้ใช้อย่างแน่นอนเลย
เจ้าค่ะ
อาตมามันเห็นภัยมากกว่าประโยชน์มันเยอะแหละ อาตมาก็เชื่อว่าประโยชน์มันเยอะ แต่ว่า โทษมันจะมาด้วย เพราะอย่าลืมว่าเรามีอะไรเราชอบใช้อะไรนั่นคือเรารักสิ่งนั้นนะ เราชอบ ติดใจอะไรนั่นคือเรารักสิ่งนั้นแต่พูดองค์ไอ้ความรักนั่นคือความทุกข์ความชอบกับความทุกข์ความ อย่างนี้เนี่ย มันก็เลยเห็นไหม มันซับซ้อนมันละเอียดมันประณีต เรื่องคำสอนของพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องตื้นๆไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆเท่าไหร่หรอก อาตมาจึงมองว่าแม้คน ถ้าหากว่าเกิดมาในชีวิตนี้ชาตินี้ถ้า เข้าใจหลัก พุทธธรรมโดยบริสุทธิ์โดยถูกต้องนี่ คู่ชีวิตนี่ มันจะแก้ปัญหาในเรื่องทำมาหากินได้ง่ายเลย ความเป็นอยู่อย่างนั้นอย่างนี้มันจะง่ายเลย จะไม่ต้องไปแข่งขันกับ สังคมนิยมอย่างนั้นนิยมอย่างนี้มันจะไม่ ไปเลย อย่างนี้จะใช้คำว่าไม่พัฒนาแล้ว ไม่ทันสมัย ถ้าเอาแนวพระพุทธเจ้าจริงๆโยมไม่ทันสมัยจริงๆยอมรับว่าอาตมาไม่ทันสมัยกับเขาหรอก อาตมาล้าสมัย แต่อาตมา เห็นว่าคุณค่านี่มันดีกว่าแบบทันสมัยไอ้ทันสมัยนั่นแหละ
ใช่เจ้าค่ะ
ใจมันจะร้อน
มันพลาดได้ง่ายมันเร็ว
ใจมัน
ไอ้พวกโทรศัพท์มันจะเร็วมันจะพาเราไป ตรงอื่นได้ง่าย
ใช่ มันก็เลยว่าอาตมาเลือกเอาทางนี้ ให้มันดีกว่านี้100 เท่าอาตมาก็ไม่อยากเอาไม่อยากใช้ แต่ว่าจะดีแค่นี้ เอาจริงนะสื่อพวกนี้ที่ว่าปีนี้ดีขนาดนี้อีก5 ปี 10 ปีจะดีกว่านี้อีก เขาไม่หยุดพัฒนาหรอกเขา จะมี กลยุทธ์อะไร ที่มากกว่านี้อีกดีกว่านี้อีก เดี๋ยวนี้ได้ยินว่าโทรศัพท์มีราคาเกือบแสนนะนะโยมเนาะ โทรศัพท์เครื่องเดียวราคาเกือบแสนมีแล้วเนาะ เคยได้ยินไหม เกือบแสน อะไรจะขนาดนั้น 7-8 หมื่นเนี่ย เครื่องเดียว 7-8 หมื่น บางทีราคา700ก็ยังใช้ได้เนาะ บางที300ก็ยังมีเนาะ300ยังใช้ได้ โทรเข้าโทรออกได้ แต่อาตมาตลอดชีวิตเนี่ยอาตมา ไม่เอา เชื่อพระพุทธเจ้าเถอะ รัก พอใจคำสอนพระพุทธเจ้าเถอะ แต่ก็อย่าดูถูกผู้อื่น ผู้อื่นเขาก็ดีแบบเขา อย่าคิดว่าเราดี คนโน้นก็ดีแบบคนโน้น ปลาก็ดีแบบปลาไก่ก็ดีแบบไก่เป็ดก็ดีแบบเป็ด นกก็ดีแบบนก จะให้เหมือนกันได้ยังไง นี่แหละเรื่องของเรื่องนี่ เวลามันหมดแล้วใช่ไหมโยม
10 นาทีค่ะ
10 นาที โยมจะถามอะไรบ้างไหม
พระอาจารย์เจ้าค่ะ โยม อยากให้พระอาจารย์แนะนำคนที่ว่าถ้ามาอยู่วัดแล้วยังเอานิสัยฆราวาสมาใช้ยังมีความรักความหึงความหวงคอยสอดส่องคอยจับ คู่กัน อย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงให้เขาสละความคิดอย่างนั้นได้เพราะเรามาอยู่วัดแล้ว
ก็นั่นแหละมันก็ วัยมันก็ผ่านกันมาทุกคนนะเนาะ รู้อะไรเป็นอะไร เรามาอยู่ที่นี่โยมนะ ก็พยายาม ช่วยกันรักษากฎระเบียบเถอะ กฎระเบียบมียังไง บอกยังไงแนะนำยังไงก็ ร่วมด้วยช่วยกันเถอะ ถ้าใคร <coughs> ไปปฏิบัตินอก <coughs> ระเบียบนอกวินัยนะ
โยมขออนุญาต
สาธุไป
พรุ่งนี้น้องชายจะมา น้องชายพระอาจารย์
ทำไมโยมรู้อ่ะ
เขามาหาโยมตั้งแต่เมื่อ